สวัสดีค่ะ กองยา สำนักงานคณะกรรมการอาหารและยา จะมาแนะนำขั้นตอนการต่ออายุใบอนุญาตสถานที่ด้านยา ผ่านระบบ Skynet สำหรับผู้รับอนุญาตในเขตกรุงเทพมหานคร ขั้นตอนแรก เราจะเข้าสู่ระบบโดยกดไปที่ประชาชน กรอก Username และรหัสผ่านให้ถูกต้อง จากนั้นกดเข้าสู่ระบบ และกดเข้าไปที่ผู้ดำเนินกิจการ และคลิกเข้าไปที่ชื่อของผู้ดำเนินกิจการค่ะ และจากนั้นเลือกจังหวัดที่ต้องการ ในกรณีนี้จะเป็นกรุงเทพมหานคร จากนั้นกดที่ยื่นคำขอต่อใบอนุญาตระบบใหม่ และกดที่ยื่นคำขอต่อใบอนุญาตได้เลยค่ะ จากนั้นจะติ๊กถูกและส่งคำขอ ต่อมาจะกดไปที่แท็บแรกและกดปุ่ม Refresh จากนั้นจะกดดูข้อมูล และกดส่งเรื่องพิจารณาคำขอ กดใส่รูปภาพ และระบุละติจูดและลองติจูดให้ครบถ้วน จากนั้นจะทำการแนบไฟล์ โดยมีรายการดังนี้ หนึ่ง ใบรับรองแพทย์ของเจ้าของ สอง ใบรับรองแพทย์ของเภสัช สาม แผนที่ สี่ รูปถ่ายหน้าร้าน และคำรับรองค่ะ จากนั้นกดบันทึกรายการให้ครบถ้วน และกรอกอีเมลและเบอร์โทรศัพท์ กดถัดไปค่ะ จากนั้นจะทำการกดรับทราบและยอมรับ จากนั้นจะกดที่นี่เพื่อทำการชำระเงิน และกดเลือกรายการด้านบนก่อน กดออกใบสั่งชำระเงิน จากนั้นกดพิมพ์ใบสั่งชำระ จะขึ้นใบสั่งชำระเงินดังนี้ค่ะ จากนั้นกลับไปพิมพ์ใบสั่งชำระเงิน ค่าธรรมเนียมด้านล่าง และกดพิมพ์ใบสั่งชำระเงิน และนำไปชำระตามช่องทางที่กำหนดค่ะ และเมื่อได้ยื่นคำขอดังกล่าวแล้ว จะประกอบกิจการต่อไปได้ และสามารถปริ้นใบอนุญาตได้เองในระบบ โดยไม่ต้องส่งมาที่ ออ ยอ กรณีพบปัญหากรุณาติดต่อเบอร์ ศูนย์ สอง ห้า เก้า ศูนย์ เจ็ด สี่ หก หนึ่ง งานใบอนุญาต และสามารถศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ คิว อาร์ Code ที่ปรากฏค่ะ